หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ วัดสะแก หมู่เจ็ด บ้านสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นามเดิมว่าดู เกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์ ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน หก ปีมะโรง ซึ่งเป็นวันเพ็ญวิสาขบูรมณี ณ บ้านข้าวเม่า ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กำเนิดในตระกูลหนูศรี โยมบิดาชื่อพุทธ มารดา ชื่อพ่วง มีพี่สาวร่วมบิดามารดาสองคน ท่านเป็นคนที่สาม เป็นบุตรคนสุดท้อง อาชีพของโยมบิดาเป็นชาวนา มีฐานะไม่ร่ำรวย เมื่อหมดหน้านา โยมทั้งสองจะช่วยกันทำขนมไข่มงคลออกเร่ขาย หารายได้อีกทางหนึ่ง ขณะที่ท่านยังเป็นทารกน้อย ได้เกิดเหตุอัศจรรย์กับตัวท่านครั้งหนึ่ง กล่าวคือ เวลานั้นเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำเหนือได้ไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่ม แถบอยุธยา แทบทั้งหมด ท้องนาและบ้านเรือนที่อยู่อาศัย มีแต่น้ำเจิ่งนองไปทั่ว บ้านของโยมหลวงปู่ดู่ก็ถูกน้ำท่วมเช่นกัน วันนั้นโยมมารดาได้เอาเบาะซึ่งท่านนอนอยู่ ไปวางตรงนอกชาน ไม่มีระเบียงกั้น ด้วยเห็นว่าเป็นที่โล่งโปร่ง ลมเย็นพัดโชยตลอดเวลา แล้วโยมมารดาเข้าไปช่วยโยมบิดาทอดขนมไข่มงคลในครัว ขณะที่โยมทั้งสองกำลังง่วนอยู่กับการทอดขนม ก็ได้ยินเสียงสุนัขเลี้ยง เห่าขลมตรงนอกชาน และวิ่งเข้ามาเงาในครัว ด้วยท่าทางลุกลน ก่อนที่จะวิ่งพล่านออกไปเห่าตรงนอกชานอีก โยมเห็นสุนัขแสดงกิริยาแปลกๆ ก็รีบออกจากครัวมาดู มองไปที่เบาะลูกชาย ปรากฏว่าหายไปก็ตกใจสุดขีด วิ่งถลันไปสุดนอกชาน กวาดสายตามองหาไปรอบทิศ จึงได้เห็นเบาะหล่นจากชานลงไปในน้ำท่วมเจิ่งด้านล่าง และลอยไปติดริมรั้ว กลางเบาะนั้นมีลูกชายตัวน้อยๆนอนร้องอ้อแออยู่ โยมบิดารีบโดดโครมลงไปในน้ำ ลุยไปที่เบาะลูกชาย เมื่ออุ้มขึ้นมา ปรากฏไม่เป็นอันตรายอย่างใด จึงประคับประคองกลับขึ้นบ้าน ด้วยความรู้สึกอัศจรรย์ใจเหลือจะกล่าว โยมทั้งสอง คิดหาสาเหตุที่ลูกตกลงไปในน้ำพร้อมๆกับเบาะ ก็นึกไม่ออก ก็นึกไม่ออกว่าลูกจะดิ้นจนเบาะลื่นไหลไปจนสุดนอกชานแล้วตกลงไปก็เป็นไปไม่ได้ เพราะลูก ยังไม่คว่ำเสียด้วยซ้ำ จะดิ้นรนตะกายอย่างไร ก็ไม่ทำให้เบาะขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ไปไกลถึงเพียงนั้นหรือจะว่ามีลมพัดอย่างแรง ถึงกับหอบเอาเบาะลูกหล่นน้ำ ตนอยู่ในครัวใกล้ๆทำไมจึงไม่รู้ว่ามีลมพัด และถ้ากระแสลมรุนแรงกับลูกปลิวตกลงเรือนไปได้ หลังคาบ้านก็คงเปิดเปิงไปด้วยกระแสลมไปแล้ว และที่น่าแปลกน่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเบาะมีเด็กทารกนอนอยู่ตกลงไปในน้ำเหตุใดเบาะไม่พลิกคว่ำหรือตัวเด็กเลื่อนไหลตกน้ำไปซ้ำเบาะยังลอยน้ำได้ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว เบาะไม่ควรจะรับน้ำหนักเด็กไว้ได้ถึงเพียงนั้น โยมบิดามารดาจึงเชื่อมั่นว่า ลูกของตนมีบุญวาสนามาแต่กำเนิดแน่นอน ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะทารกน้อยผู้นี้เมื่อเจริญวัยขึ้นมา ก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์จนชั่วชีวิต ได้บำเพ็ญเพียรปฏิบัติสมณธรรม จนกล่าวได้ว่า ท่านบรรลุอรหันต์มรรคผลอีกรูปหนึ่ง ชีวิตเยาว์วัยของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านต้องเผชิญกับการพลัดพรากที่รุนแรงร้ายกาจอย่างยิ่ง นั่นคือ โยมมารดาเสียชีวิตไปก่อน ขณะท่านยังเป็นทารก ครั้นอายุได้สี่ขวบ โยมบิดาก็เสียชีวิตตามไปอีกคน ต้องอาศัยอยู่กับยาย โดยมีพี่สาวชื่อสุ่ม เป็นผู้เลี้ยงดูเอาใจใส่ เมื่อเจริญเติบโตถึงวัยเรียน ก็เข้าศึกษาเล่าเรียนเขียนอ่าน ที่วัดกลางคลองสะบัว วัดประดู่ทรงธรรม และวัดนิเวศธรรมประวัติ ช่วงอุปสมบท อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี จึงได้เข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์ แรมสี่ค่ำ เดือนหก ณ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กลั่น เจ้าอาวาสวัดพระญาติการาม เป็นพระอุปชา หลวงปู่แด่ เจ้าอาวาสวัดสะแก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฉาย วัดกลางคลองสะบัว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพรหมปัญโยภิกขุ ในพรรษาแรกๆ ท่านได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดประดู่ทรงธรรม สมัยนั้นเรียกวัดประดู่โรงธรรม พระอาจารย์ผู้สอนคือ ท่านเจ้าคุณเนื่อง พระครูชม และหลวงปู่รอด ในด้านการปฏิบัติพระกรรมฐาน ท่านได้รับการสอนจากหลวงปู่กลั่น ผู้เป็นพระอุปัชฌายาจารย์ และหลวงปู่เผา ศิษย์องค์สำคัญของหลวงปู่กลั่น ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาของท่านเอง นอกจากนี้ ท่านยังได้ศึกษากับพระอาจารย์ ควายกรรมฐานอีกหลายรูป ที่จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดสระบุรี ประมาณพรรษาที่สาม หลวงปู่ดู่จึงออกธุดงค์เดี่ยวจากพระนครศรีอยุธยาไปยังสระบุรี เพื่อไปนมัสการพระพุทธฉาย และรอยพระพุทธบาท จากนั้นก็จาริกย้อนมาทางสุพรรณบุรี ตัดเข้ากาญจนบุรี แต่ธุดงค์ได้เพียงสามเดือน ก็ต้องกลับวัดสแก เนื่องจากอาพาธอย่างหนัก ตลอดเวลาที่ครองเพศบรรพชิต หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างเคร่งครัดจริงจัง การกระทำความเพียรของท่าน ก็เพื่อตัดขาดจากสายใยของวัฏสงสารให้สะบั้นไปในชาตินี้ จะได้ไม่ต้องสืบภพสืบชาติต่อไปอีก นิมิตธรรม ในคืนหนึ่ง ในช่วงก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เล็กน้อย หลังจากที่ท่านสวดมนต์ทำวัดเย็น และเข้าจำวัดแล้วนั้น เกิดนิมิตไปว่า ได้ฉันดาวที่มีแสงสว่างมากเข้าไปสามดวง ขณะที่ฉันนั้นรู้สึกว่ากรอบๆดี เมื่อฉันหมดก็ตกใจตื่น ท่านจึงได้พิจารณานิมิตที่เกิดขึ้น ก็เกิดความเข้าใจในนิมิตนั้นว่า ดาวสามดวงก็คือ ดวงแก้วไตรสรณคม นั่นเอง ท่านจึงท่อง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็เกิดปิติขึ้นในจิตท่านอย่างท่วมท้น เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งและมั่นใจว่า การยึดมั่นไตรสรณคม เป็นวิธีที่เข้าสู่แก่นแท้ เป็นรากแก้วของพระพุทธศาสนา ท่านจึงกำหนดเอาพระไตรสรณคม เป็นองค์บริกรรมภาวนา กล่าวได้ว่า ภูมิรู้ภูมิธรรมของหลวงปู่ดู่ มุ่งสู่มรรคผลนิพพาน เป็นแนวตรงซึ่งในอัตประวัติท่านมีเกร็ดเล็กๆที่แสดงให้เห็นชัดเจนพอสมควร ดังนำมาเล่า ดังต่อไปนี้ กล่าวคือ เมื่อครั้งหลวงปู่ดู่มีพรรษาไม่มากนัก ที่วัดสแกมีเรื่องเดือดร้อนสำคัญใจอยู่เรื่องหนึ่ง นั่นคือ พวกโจรใจบาปหยาบช้ามักจะเข้ามาลักขโมยสิ่งของในวัดเนืองๆ บางครั้งขณะที่หลวงปู่นอนอยู่ พวกมันยังบังอาจเข้ามาลักขโมยเอาไปต่อหน้าต่อตา หลวงปู่เคยทราบจากตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า พระอาจารย์ธรรมโชติ มีคาถาอาคมขลังอยู่บทหนึ่งสำหรับกำราบขโมย หากมีใครขโมยสิ่งของไป ต้องกลับเอามาคืนหมด แต่พระอาจารย์ธรรมโชติได้ล่วงลับไปนานแล้ว และไม่มีผู้ใดสืบทอดวิชานี้เอาไว้ท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระอาจารย์ธรรมโชติมาสอนวิชาอาคมนี้แก่ท่านในนิมิต แต่ก็ไม่เคยนิมิตปรากฏเอาเสียเลย กระทั่งเวลาผ่านไปหลายปีทำให้ท่านลืมเรื่องที่อธิษฐานจิต เรื่องนี้โดยสนิท ท่านผู้อ่าน อาจจะเลือนเลือนเรื่องของพระอาจารย์ธรรมโชติไปแล้วก็ได้ดังนั้นขอทบทวนความทรงจำสักนิดกล่าวคือ ก่อนมหานาทีกรุงศรีอยุธยาถึงการล่มสลายในครั้งที่สองเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ด้วยน้ำมือของพม่าข้าศึกคนไทยทุกคน ย่อมจะจำกันได้ถึงวีรกรรมค่ายบางระจันนักรบไทยใจหาญกล้า มิว่าชายหญิง รวมตัวกันปักหลักสร้างค่ายสู้รบกับทหารพม่าอย่างยิบตา พม่ายกกองทหารมาตีคราวใดก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปคราวนั้นณที่ค่ายบางระจันนี้ นามของพระอาจารย์ธรรมโชติก็เป็นที่ปรากฏและได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ พระอาจารย์ธรรมโชติ เป็นพระภิกษุวิชาอาคมเป็นเลิศได้มาเป็นมิ่งขวัญกำลังใจแก่ชาวค่ายบางระจันตลอดเวลาที่สู้ศึกกับพม่าตราบกระทั่งค่ายบางระจันถูกถล่มค่ายแตกประสบความพ่ายแพ้ย่อยยับ วีรบุรุษวีรสตรีลูกค่ายบางระจัน สู้ศึกจนตัวตายเกลื่อนค่ายเกลื่อนแผ่นดินเป็นที่เลื่องลือ และพระอาจารย์ธรรมโชติ ก็สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในประวัติศาสตร์มิได้บันทึกเอาไว้ว่า พระอาจารย์ธรรมโชติหายสาบสูญไปเช่นไรแต่เป็นที่เชื่อได้ข้อหนึ่งว่า คมดาบของพม่าข้าศึกคงไม่มีทางระคายแม้แต่เงาของท่าน นับแต่ค่ายบางระจันแตก กรุงศรีอยุธยาล่มสลาย ตราบเท่ากระทั่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้เอกราชสถาปนากรุงธนบุรี เป็นราชธานีแล้วมาถึงรัชสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชขึ้นครองราชย์ ย้ายเมืองหลวงมาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์คือกรุงเทพมหานครการเวลาล่วงเลยไปนานแสนนานเช่นนี้ พระอาจารย์ธรรมโชติย่อมมรณภาพไปแล้วตามวัฏฏะแห่งอนิจจัง วิญญาณของท่านจะไปสถิตอยู่ณที่แห่งใดย่อมยากที่จะรู้ได้ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญในการต่อมา ท่านผ่านพรรษามานานหลายพรรษาแล้ว และรับศิษย์ไว้ผู้หนึ่งซึ่งกล่าวได้ว่าศิษย์ผู้นี้กับท่านมีวาสนาเกื้อกูลกันโดยตรงก็ว่าได้ เพราะศิษย์คนนี้มิใช่พุทธศาสนิกชนหากนับถือศาสนาคริสต์ระยะแรกๆที่มาฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่เขาไม่มีศรัทธาปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ต่อมาจึงได้ยอมปฏิบัติ และก้าวหน้าในทางธรรมกรรมฐานอย่างเหลือเชื่อ กระทั่งวันหนึ่ง เข้าไปเจริญสมาธิในกุฏิกับหลวงปู่ดู่ ได้ปรากฏหลวงปู่ทวดในนิมิต แต่ด้วยเหตุผลทางศาสนา จึงไม่ยอมกราบไหว้นมัสการหลวงปู่ทวด ในที่สุด เขาก็ต้องก้มกราบหลวงปู่ทวดด้วยความเคารพศรัทธาอย่างหาที่เปรียบไม่ได้วันหนึ่ง ศิษย์คนนั้นมารายงานผลการปฏิบัติของตนต่อหลวงปู่ดู่ตามปกติจากนั้นจึงได้กราบเรียนถามท่านว่า หลวงลุงครับ หลวงลุงรู้จักหลวงปู่ พระอาจารย์ธรรมโชติไหมครับได้ยินลูกศิษย์ถามหลวงปู่เพิ่งฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าท่านเคยอธิษฐานถึงพระอาจารย์ธรรมโชติขอคาถากำราบโจรไว้นานแล้วจนลืม จึงตอบลูกศิษย์ว่ารู้จักสิ แล้วเล่าให้ฟังที่ท่านเคยอธิษฐานขอให้พระอาจารย์ธรรมโชติมาปรากฏในนิมิตศิษย์จึงกราบเรียนถวายว่า พระอาจารย์ธรรมโชติท่านสั่งให้มาเรียนหลวงลุงว่า คาถาที่ขอนั้น ยังเป็นโลก ติดอยู่ในโลก ไปไม่ได้ แล้ววิธีการของหลวงลุง เป็นการทำตัวให้พ้นโลก ที่ท่านทำนั้นสูงแล้ว ขณะที่ศิษย์ ซึ่งเคยนับถือศาสนาคริสต์มารายงานผลปฏิบัติและเล่าเรื่องพระอาจารย์ธรรมโชติมาปรากฏในนิมิตสั่งความมาถึงหลวงปู่ดู่มีศิษย์คนอื่นๆนั่งฟังอยู่ด้วยหลายคนท่านจึงพูดให้ได้ยินกันทุกคนว่าที่จริงข้าลืมไปแล้วด้วยซ้ำเพราะขอมานมนานกาเล แต่ท่านยังอุตส่าห์บอกถึงข้าจนได้ เมื่อนำเรื่องของหลวงปู่ดู่มาพรรณนาดังที่ท่านได้อ่านมาแล้วย่อมเห็นว่า ท่านมีแนวทางในการกระทำความเพียรเพื่อสิ้นทุกข์สิ้นกิเลสในชาตินี้ชัดเจนพร้อมกันนี้ยังกอบด้วยเมตตาบารมียินดีสงเคราะห์ญาติโยมที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ซึ่งยากจะแก้ไขได้ด้วยตนเอง ให้ผ่อนคลายลงได้ เมตตาธรรมของหลวงปู่ดู่ ท่านให้การต้อนรับแขกอย่างเสมอเท่าเทียมกันหมดไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะ ท่านจะพูดห้ามปราม หากมีผู้เสนอตัวเสนอหน้าคอยจัดแจงเกี่ยวกับแขก ที่มาหาท่าน เพราะท่านทราบดีว่า มีผู้ใฝ่ธรรมจำนวนมากที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลเพื่อนมัสการและซักถามข้อธรรมจากท่าน หากมาถึงแล้วยังไม่สามารถเข้าพบได้โดยสะดวกก็จะทำให้เสียกำลังใจ เป็นเมตตาธรรมอย่างสูงที่หลวงปู่มีให้กับศิษย์ทั้งหลาย และหากมีผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมกรรมฐานมาหาท่าน ท่านจะเมตตาสนทนาธรรมเป็นพิเศษ อย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยท่านให้ความเคารพในองค์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นอย่างมากทั้งกล่าวยกย่อง ว่าหลวงปู่ทวด ท่านเป็นผู้มีบารมีธรรมเต็มเปี่ยมเป็นโพธิสัตว์ จะได้มาตรัสรู้ในอนาคต ให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายยึดมั่นและระลึกถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อติดขัดในระหว่างการปฏิบัติธรรม หรือประสบปัญหาทางโลกท่านว่าหลวงปู่ทวดท่านคอยที่จะช่วยเหลือทุกคนอยู่แล้วแต่ขอให้ทุกคนอย่าท้อถอยหรือละทิ้งการปฏิบัติ การสร้างพระของหลวงปู่ดู่ ท่านมิได้ตั้งตัวเป็นเกจิอาจารย์ การที่ท่านสร้างหรืออนุญาตให้สร้างพระเครื่องหรือพระบูชา ก็เพราะเห็นว่า บุคคลจำนวนมากยังขาดที่ยึดเหนี่ยว ทางด้านจิตใจเพราะศิษย์หรือบุคคลนั้นมีทั้งใจใฝ่ธรรมล้วนๆกับยังต้องอิงวัตถุมงคลท่านเคยพูดว่า ติดวัตถุมงคล ดีกว่าที่จะไปติดวัตถุอัปมงคลแม้ว่าหลวงปู่ดู่ท่านจะรับรองในความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิตให้แต่สิ่งที่ท่านยกไว้เหนือกว่านั้นก็คือการปฏิบัติการภาวนานี่แหละ เป็นสุดยอดแห่งเครื่องรางของขลังบางคนมาหาท่านเพื่อต้องการของดีเช่น เครื่องรางของขลังซึ่งมักจะได้รับคำตอบจากท่านว่าของดีนั้นอยู่ที่ตัวเรา พุทธังธัมมังสังฆังนี่แหละของดี นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา สุขภาพหลวงปู่เริ่มทรุดโทรมเนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ด้วยเหตุการณ์ที่ต้องรับแขกและบรรดาศิษย์ทั่วทุกสารทิศที่นับวันยิ่งหลั่งไหลกันมานมัสการท่านมากขึ้นทุกวัน แม้บางครั้งจะมีโรคมาเบียดเบียนอย่างหนัก ท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติพระที่อุปถากท่านเล่าว่า บางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเอง ขึ้นด้วยอาการสั่นและมีน้ำตาคลอเบ้า ท่านก็ไม่เคยปรีปากให้ใครเป็นกังวลเลย ภายหลังตรวจพบว่าหลวงปู่เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว แม้ว่าทางคณะแพทย์จะขอร้องท่านให้เข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ท่านก็ไม่ยอมไป ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบสอง หลวงปู่ดู พูดบ่อยครั้งเกี่ยวกับการที่ท่านจะละสังขาร ในขณะนั้นหลวงปู่ได้ใช้หลักธรรมขันติคือความอดทนอดกลั้นระงับทุกขเวทนา ที่เกิดขึ้นจากโรคภัยจิตของท่านยังคงความเป็นปกติสงบเย็นจนทำให้คนอื่นแวดล้อมท่าน ไม่อาจสังเกตเห็นถึงปัญหาโรคภัยที่คุกคามท่านอย่างหนัก วันอังคารที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ช่วงเวลาบ่ายนั้นมีนายทหารอากาศผู้หนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรกหลวงปู่ท่านได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับด้วยใบหน้าที่สดใสราศีเปล่งปลั่งเป็นพิเศษจนบรรดาศิษย์เห็นผิดสังเกตหลวงปู่ยินดีที่ได้พบกับศิษย์ผู้นี้ท่านว่าต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บไข้สักทีคืนนั้นมีคณะศิษย์มากราบท่าน ท่านได้พูดว่า ไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลยถ้าเป็นคนอื่นคงเข้าห้อง ไอ ซี ยู ไปนานแล้วพร้อมทั้งพูดหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ และกล่าวปัจฉิมโอวาทย้ำให้ทุกคน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้ อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติก็เหมือนนักมวย ขึ้นเวทีแล้วก็ต้องชกอย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะงะงะ หลังจากคืนนั้นหลวงปู่กลับเข้ากุฏิ และละสังขารไปด้วยอาการสงบ ด้วยโรคหัวใจ ในกุฏิท่าน เมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกาวันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม รวมสิริอายุได้ แปดสิบห้า ปี แปด เดือน หกสิบห้า พรรษา ยังความเศร้าโศกและอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์เป็นอย่างยิ่ง อุปมาดั่งดวงประทีปที่เคยให้ความสว่างดับไป แต่เมตตาธรรมและคำสั่งสอนของท่านยังปรากฏอยู่ในดวงใจของศิษยานุศิษย์ตลอดไป พระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ธรรมโอวาท อีกเรื่องหนึ่งที่หลวงปู่มักจะกล่าวเตือนศิษยานุศิษย์ทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ตลอดจนสาธุชนญาติโยมทั้งหลายให้พึงสังวรอยู่เสมอก็คือ เรื่องควรงดเว้น กระทำกรรมชั่วโดยเด็ดขาดโดยท่านจะนำเอาพุทธพจน์ที่ว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วไม่ทำเสียเลยดีกว่า มาเป็นข้อเตือนสติแก่ทุกคนเพราะการกระทำกรรมใดไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมเลวก็ตาม จิตของผู้นั้นจะบันทึกเก็บงำข้อมูลเอาไว้โดยละเอียดเมื่อใดที่ถึงกาลมรณะ จิตตัวนี้จะเป็นตัวชี้นำไปสู่สุคติหรือทุคติอย่างชัดเจน จิตตัวนี้สำคัญนัก แม้เพียงไปยึดติด หรือข้องอยู่กับกรรมเพียงน้อยนิด ขณะใกล้สิ้นใจตาย ก็ยังสามารถเบี่ยงเบนจุดหมายปลายทางที่จะไปเกิดได้ ลักษณะที่จิตไปจับกรรม ในขณะที่กำลังจะถึงมรณการ เรียกว่า มรณาสันวิถี มรณาสันวิถีนี้ หลวงปู่ดู่ ท่านเคยกล่าวถึงพระภิกษุผู้ปฏิบัติกรรมฐานชั้นสูงรูปหนึ่ง พระภิกษุรูปนี้หรืออาจารย์รูปนี้ เป็นที่แน่ใจว่า ไม่มีทางไปสู่ทุคติหรือภูมิแห่งความทุกข์ ยากลำบากอย่างแน่นอน ท่านถึงกับบอกกับบรรดาศิษย์ของท่านว่า หากท่านมรณภาพวันใด ทุกคนจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพนมารับ คงหมายถึงเหล่าเทวดาแสดงเสียงดนตรีสวรรค์ต้อนรับ ต่อมาอาจารย์รูปนี้อาพาธ และมีอาการทรุดหนัก เกินกว่าจะเยียวยารักษาได้ กระทั่งมรณภาพ ในวันมรณภาพนั้น ศิษยานุศิษย์และทายกทายิกามาชุมนุมกันเป็นจำนวนมาก เมื่ออาจารย์สิ้นลมหายใจ ทุกคนก็คิดว่าจะได้ยินเสียงปี่พาทย์ราตโพน แต่กลับไม่ได้แว่วเสียงอะไรเลย ทุกคนต่างพากันผิดหวัง ระคนเสียใจ ที่อาจารย์ของตนไม่ได้ไปดีดังที่ท่านตั้งปณิธานและเชื่อมั่น อีกทั้งยังเกิดห่วงใยอาจารย์ไปต่างๆนานา เหตุที่อาจารย์ไม่ได้ไปตามวิถีดังที่ตั้งใจ หลังจากมรณภาพแล้วนั้น เนื่องจากก่อนท่านจะอาพาธมีโยมนำอ้อยมาถวาย ท่านจึงได้นำไปปลูกไว้ และเอาใจใส่รดน้ำอยู่เสมอ จนอ้อยเจริญงอกงามขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ท่านใกล้จะถึงการมรณภาพ เกิดคิดไปถึงอ้อยกำลังเจริญงามเต็มที่ น่าจะตัดอ้อยไปปอกถวายพระฉัน ด้วยเหตุที่จิตไปข้องอยู่กับอ้อยเมื่อสิ้นใจตาย จึงไปเกิดเป็นตัวเลนติดอยู่ที่ต้นอ้อย ไปไหนไม่รอด พิธีงานศพของอาจารย์ยังดำเนินไปเรื่อยๆจนถึงวันที่เจ็ด ทายกเห็นอ้อยกำลังงาม จึงได้ตัดไปปอกเปลือก แล้วควั่นอ้อยถวายพระ เป็นโอกาสดีของอาจารย์ท่าน จึงโมทนาไม่ติดเกาะอยู่ที่นั่นอีก ทันทีที่อาจารย์หลุดพ้นอัตภาพตัวเลน เสียงปี่พาทย์ราตโพนก็ดังกังวานขึ้นในอากาศ เป็นที่ประจักษ์ของผู้ร่วมงานทุกคน ทำให้ทายกทายิกา และบรรดาศิษย์ทั้งหลาย บังเกิดความปิติปราโมทย์กันทั่วหน้า เพราะเป็นไปตามวาจาของอาจารย์ทุกประการ เหตุนี้หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จึงกล่าวย้ำซ้ำเตือนตามพุทธพจน์เสมอว่า ขึ้นชื่อว่าความชั่วไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า เพราะถ้าจิตใจยึดติดกรรมเพียงน้อยนิด ก็ยังไม่อาจไปสู่สุคติได้ ดังเช่นอาจารย์ซึ่งปฏิบัติธรรมมาอย่างเขี้ยวกรำ กระทั่งจิตหมดจดสดใสแล้ว เพียงแค่เกิดความห่วงใยอยากจะนำอ้อยไปถวายให้พระฉันเท่านั้น ถึงกับไปไหนไม่รอดเอาดื้อๆ ดังเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้ว คติธรรม พระนิพพานอุปมาขนาดเท่าเส้นผม ผู้ที่จะผ่านพ้นไปในขั้นสุดท้ายไปได้ หรือไม่ได้อยู่เพียงนิดเดียว ในการทำจิต ตัดจุดนี้ได้หรือไม่เท่านั้น พระพุทธเจ้าตอนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านได้ปรินิพพานในระหว่างรูปฌานและอรูปฌาน เป็นการดับขันธ์ความบริสุทธิ์ เหนือสมมุติโดยสิ้นเชิง